ดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น map เอ้ย เรามาเล่น Roblox นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ map การอยู่รอดจากภัยพิบัติสึนามินะครับ ก็เข้ากันเลยนะฮะ ผมเห็นเขาเล่นกันเนี่ย ก็คือเราจะต้องอยู่รอดจากสึนามิที่มาถล่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน เราต้องมาดูกัน จริงๆอ่ะผม ผมเคยเล่นนะ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนตัวเป็นคาปิบาร่านะทุกคน จริงๆอ่ะผมเคยเล่นนะแบบเนี้ย แต่ว่า นานมากแล้วผมก็เลยจะกลับมาเล่นแล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่ามันว่ามันเป็นไง โอเครอบต่อไปผมน่าจะได้ไปเล่นนะทุกคน ดูดิมีคนรอดไหม มีคนรอดแค่กี่คนเองอะทุกคนนั่นอะ สามสี่คนอะทุกคน เครื่องผมมันไม่ได้มองไกลมากนะทุกคน โอเค รอบต่อไปเราก็น่าจะได้นี่นะทุกคนไปสู่ดินแดนที่ปลอดภัยนะ โอเค งั้นแสดงว่าอันนี้คือดินแดนที่ปลอดภัยทุกคน นั่นไงมีคนเหลือรอดเต็มเลย รอเดี๋ยวนะ โอเค โอเค ต่อไปเราน่าจะลงไปด้วยนะ ปราสาททรายหรือทุกคน ยังไม่เคยเล่นนะ ด่านด่านเนี้ย ปราสาททรายอะ ตอนนี้คือ คือคนมันเยอะเกินแล้วด้วยความที่ตัวคาปิบาร่าผมมัน มัน มันขึ้น ขึ้นไม่เร็วเหมือนคนอื่นนะทุกคนเข้าใจไหม คือมันขึ้นช้ามากนะทุกคน แล้วตอนนี้คือแบบ คนนี่แบบเหยียบกันแบบ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมว่าปราสาทอันอันเล็กๆก็ ก็รอดนะทุกคน ผมว่าควรลงไปไหม ควรเสี่ยงลงไปไหม แต่ลองลงก็ไม่เสียหายนะทุกคน งั้นแสดงว่าปราสาททรายเนี่ย คือใครที่เล่นแบบนี้นะครับ แนะนำนะ ถ้าเอาเอาไม่ยากนะ เอาเอาอันเล็กๆ น่าจะดีกว่า เพราะเนี่ยคนเขาจะอยู่เยอะมากนะทุกคน เย้ เย้ รอดแล้วหนึ่งตา มาดูกันนะครับว่าในห้าตาผมจะรอดกี่ตา ห้านะ มาแผนที่ต่อไปคือ พักคืออะไรอ่ะทุกคนอะไรคือพักอ่ะ คือคืออะไรอ่ะ เราน่าจะต้อง อ๋อ เราต้องอยู่บนต้นไม้ เอ้ย โอ้โห ทุกคน ผมว่าไม่ทันแน่เลย ไม่ทันแล้วทุกคน เราต้องรีบขึ้นเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ โอเค โอ้ไม่ ถ้าพลาดนิดเดียวคือเราจะตายเลยนะทุกคน ขอเถอะอย่าขึ้นมาถึง น่าจะขึ้น คือถ้าแนะนำอ่ะ ง่ายๆอ่ะ เอาต้นไม้ริมๆนะทุกคน เพราะต้นไม้ตรงกลางเนี่ยคือคนเยอะมากทุกคนเห็นไหม คือแบบคนเยอะมาก มาดูนะรอบนี้จะรอดไหม อ๋อ รอดรอด รอด สึนามิจะไปแล้วนะทุกคน เป็นอีกหนึ่งแมปที่สนุกมากเลยนะทุกคนแมปเนี้ย เราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน ตอนนี้สองละ สองตาผ่านสองด่าน ผ่านทั้งสองด่านเลยนะทุกคน มาแผนที่ต่อไปปราสาททรายอีกแล้ว รอบนี้ผมจะขึ้นไปอันเล็กๆแล้วนะทุกคน อันเล็กๆขึ้นไงอะ ไม่มีที่ขึ้นนะทุกคนเลย ยังไงก็ต้องมาขึ้นตรงเนี้ย ไม่เป็นไร โอ้โห บีคอนอย่ามายืนบังสิเพื่อน โอเค เราต้องยืนอยู่ที่เดิม แต่คนเยอะมาก ไปยืนกับนี่ดีกว่า จำชื่อไม่ได้ว่าตัวละครนี้มันชื่ออะไรนะทุกคน อะไรสักอย่างที่ขึ้นต้นด้วยตัว บี อะ จำไม่ได้มาก แม่มไรตัวละครยังไม่เกี่ยวนะทุกคน เกี่ยวแต่ว่าเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ น่าจะรอดเพราะรอบที่แล้วเรารอดนะทุกคน ไป อยากได้แผนที่ที่เราแบบไม่เคยเล่นน่ะ แผนที่ที่ไม่เคยเล่นน่าจะมีแบบ ผมก็ไม่รู้นะมันมีแผนที่อะไรบ้างอะ แต่แบบที่ไม่เคยเล่นพวกเป็นตึกร้างอะ ผมเห็นเขาเล่นได้เล่นกันนะ แต่ผมยังไม่เคยเล่นนะ ตอนนี้คือผ่านแล้ว ด่านเดียวกันไม่นับนะทุกคน แผน แผนที่เดียวกันไม่นับ ปราสาททรายอีกแล้วอ่ะทุกคน มันไม่นับนะทุกคน งั้นแบบนี้ผมน่าจะต้องนั่งเล่นทั้งวันเลย แม่มไร โอเค ตอนนี้คือผ่านไปสามด่าน อันนี้ก็คงเป็นด่านที่สี่ที่ผ่าน แต่ แต่ไม่นับนะทุกคน ตอนนี้เพิ่งผ่านไปสองตานะ ถึงว่าสองตานะทุกคน เพราะว่ามันซ้ำอ่ะทุกคน เราก็จะแบบได้เหมือนเดิมนะทุกคน โอเค มาเดี๋ยวมาเล่นต่อเลย ด่านนี้คือแบบเราเรายอมตายได้ไหม ยอมตายเพื่อที่จะแบบ คือจริงๆอ่ะ ถ้ามันเป็นแบบเดียวกันเราว่าออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่น่าจะดีที่สุดนะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะต้องทนจนกว่ามันจะมีแมปใหม่เข้ามา รอไปเรื่อยๆ วี ขอเถอะอย่า อย่าเอาแมปใหม่มา คนเยอะมากทุกคน แผนที่อะไร แผนที่อะไร อย่านะ อย่านะ ภูเขาไฟ เออ ไอ ไอเนี้ยไม่เคยเล่นเลย ดีหน่อย เพราะว่าเนี้ยไม่เคยเล่นเลยทุกคน เราน่าจะขึ้นตรงนี้นะ กระโดดค้างนะทุกคน ใครที่มาก็ไม่ต้องขึ้นสุด สุดก็ได้นะทุกคน เอาแค่พอคิดว่าจะนี่ได้ โห เข้าไปได้ด้วยเหรอ ไม่เข้าน่าจะดีกว่านะ เอ้า มีสองภูเขาไฟ อ๋อ ดีแล้ว อุ้ย อันนี้เป็นลาวานะทุกคน ทุกคนอย่าคิดหาทำไปยืนที่ต้นไม้นะ แม้ว่าจะโดนน้ำ น้ำก็ไม่รอด แต่ลาวายิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะทุกคน อุ้ย ภูเขาไฟไหนจะรอด หรือรอดทั้งสอง อุ้ย ตก แบบ อยากให้เขาทำแบบมีน้ำ น้ำเขาเรียกว่า ไม่ใช่ มีลาวาออกมาด้วยอะ แบบ แบบเล่นแบบภูเขาไฟแล้วแบบลาวาออกมาจากตรงนี้แล้วก็แบบเป็นแผนที่อะทุกคน รอดูต่อเลย ต่อไปจะเป็นแผนที่อะไร อันนี้คือคนที่รอดนะ ชื่อด้านบนอะ เยอะมากเลย โอเค มา ต่อไป ภูเขาไฟอีกแล้ว ตอน ตอนนี้คือผ่านสามตานะ สามตา แต่ตอนนี้เพิ่ง ใช่ สามตา โอเค แผนที่ภูเขาไฟอีกแล้ว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรอ รอแผนที่ใหม่ๆ โอเคป่ะ ครับทุกคน เดี๋ยวรอแผนที่ใหม่ๆนะ เฮ้ย ผมลืม ผมกดหยุดไปทำไม อ๋อ มัน มันมีน้ำมาก่อนทุกคน มันมีน้ำมาก่อนลาวา แล้วก็ในนี้เปลี่ยนเป็นมีควันแล้วทุกคน เห็นไหมทุกคน มันเปลี่ยนเป็นมีควันอะ มันเหมือนไม่ใช่แมปเดิมอะ แต่มันคือแมปเดิมอะทุกคน มัน มันเหมือนไม่ใช่แผนที่เดิมเลยอะ น้ำมันก็ขึ้นมาสูงขึ้น เอ้ย ลาวาก็ขึ้นมาสูงขึ้นด้วยนะ ผมอยากลอง ลองลงไปตรงนั้นอะ เรียบร้อยตุเย่ ได้ไง คนลงมาตุเย่ตามเพียบ โอเค ตอนนี้ถือว่ากี่ตาแล้วนะ สาม ถ้าผมไม่ลงไปผมก็รอดอะ แต่ไม่เป็นไร มันตา มัน มัน มันก็ถือว่าเดิมนะทุกคน ซากปรักหักพัง อัน อันนี้คือถึงว่าใหม่นะทุกคน อันนี้คือเป็นตาที่สี่และยกที่สี่แล้วทุกคน ขึ้นไปเลย คือไม่ค่อยชอบอันนี้เลยอะ ตัวคาปิบาร่าผมอะอยากให้แบบ ทาง Roblox เขาแก้ให้มันปีนปีนได้อะ ดูดิทุกคน มันปีนยากอยู่นะ แต่ถ้าในพวก Brookhaven อะ ปรับเป็นตัวเล็กๆอะ มันจะปีนได้ แต่นะคือปีนยากมาก กว่าจะขึ้นมาถึงคือแบบ เอามือแบบล้วงได้หมดเลยก็ปึ๊บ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 ขึ้นไปอ่ะ โอเคมา ต่อต่อต่อ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ คลิปต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะ เอาใบมีดบอลดีไหมทุกคน เอาใบมีดบอลไหม ได้นะทุกคน คอมเมนต์มาได้หมดเลย แบบอะไรก็ได้ ใบมีดบอลก็ได้นะทุกคน ใบมีดบอลผมก็มี skin ใหม่นะ โอเค โอเค ชื่อคนก็ค่อยๆน้อยลง หอคอยอ่ะ อันเนี้ยเป็นจะเป็นแผนที่สุดท้ายละ ตอนนี้ก็ถือว่าอันนี้เป็นแผนที่สุดท้ายละ ถ้าอันนี้ไม่รอดก็คือต้องเล่นอีกตาหนึ่ง แต่ถ้าอันนี้ โอ้โห มาแล้วอ่ะ ทุกคนสึนามิมาแล้ว มาไวมากทุกคน แต่น่าจะเขาไม่น่าจะให้มาไวนะ เราน่าจะตัวละครของเรา มันน่าจะเกี่ยวกับตัวละคร แต่ไม่เป็นไรนะ เขาทำมาแบบนี้ก็ดีแล้ว อย่างน้อยเราก็มีตัวละครใหม่ๆให้เราได้เล่นอยู่เสมอนะทุกคน ไม่เป็นไร ตอนนี้คือในแบบเนี้ยมีแต่คนที่ไม่ค่อยมี Robux นะทุกคน แต่ก็ใครไม่มี Robux หรือมี Robux มันก็ไม่เกี่ยวนะทุกคน มันแล้วแต่การเล่นเล่นให้สนุก โอเคกลับมาแล้ว เมื่อกี้ผมผมรอดนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้อีกอันนึงนะ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะทุกคน อืม หรือนี่ตรงนี้แหละ อ่า นะครับ โอเค ไม่แถม ไม่แถมแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวรอบต่อไป เดี๋ยวรอ รอใบมีดบอลนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะพยายามลงคลิปใหม่ๆ สนุกสนุกให้แบบนี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แอะ